QSY 5234 มาแล้วครับกับขบวนรถด่วนพิเศษปิดตาวิถีที่ 9 ครับ ขณะนี้กำลังจะจอดเทียบในชานชาลาที่ 6 ของสถานีรถไฟดอนเมืองเพื่อหยุด รับส่งผู้โดยสารนะครับผม เอาละครับขณะนี้ไฟอนาสัญญาณก็ได้ เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะครับขณะนี้ก็ให้สัญญาณว่ารถไฟสามารถออกได้ เอาละครับขณะนี้ขบวนรถเร็วที่ 139 ก็กำลังจะออกจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับก็ได้หัวรถจาก QSY นะครับ หัวรถจาก QSY นะครับโดยไม่ทราบหมายเลขนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะออกจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้ว ค่อยๆออกตัวนะครับ โอ้โห มองไปข้างบนนี้ก็คนนี้ ก็เยอะนะฮะ <laughs> ค่อยๆออกตัวแล้วนะครับ ไฟเปลี่ยนเป็นสัญญาณสีแดงแล้ว ก็บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับสำหรับขบวนรถเร็วที่ 139 ก็เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับก็กำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่สถานีรถไฟดอนเมืองแล้วนะครับไม่ใช่ ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ วิ่งเข้าสู่สถานีรถไฟดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปครับ บ๊ายบายนะครับเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับสำหรับขบวนรถเร็วที่ 139 ต้นทางจากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางไปอุบลราชธานี บ๊ายบายนะครับผม เดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับทุกคน เอาละครับขนาดนี้ ไฟอนาสัญญาณก็ได้เปลี่ยนเป็นสีเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขนาดนี้ก็ให้สัญญาณให้รถไฟออกตัวได้ครับผม เตรียมตัวออกเดินทางได้ฉันพร้อมจะเดินทางกับพี่3 2 1เอาละครับขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษที่ 13 นะครับก็กำลังจะออกจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับก็ได้หัวรถจาก QSY ไม่ทราบหมายเลขนะครับทำขบวนนะครับขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษที่ 13 นะครับหรือขบวนรถด่วนพิเศษที่ 13 ก็กำลังจะออกจากสถานีรถไฟดอนเมืองแล้ว ออกไปแล้วนะครับกำลังจะออกแล้ว ขบวนนี้ก็ถือว่ารถนอนปรับอากาศนี่เยอะนะ <laughs> โอ้โห สัมภาระนี่เยอะเลยครับ มีขบวนตอนกลางก็จะมีขบวน ตู้รถโดยสารรถ โบกี้ขายกับข้าวนะครับ หรือรถเสบียงนะครับผม ค่อยๆออกตัว มาปิดท้ายด้วยที่ตู้รถนอนและนั่งปรับอากาศชั้นหนึ่งนะครับก็ถือว่า ตู้รถนอนของขบวนนี้ก็จะเป็นตู้รถนอนแบบเก่านะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะชะลอความเร็วนะครับตอนนี้ก็กำลังจะออกจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับออกจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วสำหรับขบวนรถด่วนพิเศษที่13บ๊ายบายนะครับถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับกำลังมุ่งหน้า ไปสถานีรถไฟดอนเมืองแห่งใหม่นะครับ ออกจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วก็จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีรถไฟดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปนะครับ ออกไปแล้ว บ๊ายบายนะครับเดินทางอย่างปลอดภัยถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับทุกคน เอาละครับขณะนี้รถดีเซลรางคันนำ1237กับขบวนรถธรรมดาที่210ต้นทางจากบ้านตากีปลายทางไปสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงขณะนี้กำลังจะออกจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับ คันท้ายก็1244ครับ บ๊ายบายนะครับถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ เอาละครับขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษอีสานบรรพาที่15ก็กำลังจะออกจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับ ขณะนี้กำลังจะออกแล้วก็ค่อยๆชะลอตัวครับขบวนรถด่วนพิเศษที่ 25 ครับหรือขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมันคาครับ ก็ รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางไปหนองคายนะครับ ขณะนี้กำลังจะออกจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วบ๊ายบายนะครับเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ เกือบถ่ายไม่ทัน <laughs> ได้หัวรถจาก QSY ทำขบวนนะครับโดยไม่ทราบหมายเลขอีกเช่นกัน GA หมายเลข 4523เอาละครับขณะนี้ขบวนรถธรรมดาที่ 262 ก็กำลังจะออกจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อแล้วนะครับต้นทางจากหัวหินนะครับปลายทางไปสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง ขณะนี้กำลังจะออกจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อแล้วบ๊ายบายนะครับถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับทุกคน ใกล้จะถึงที่หมายแล้วออกจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อก็จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีรถไฟสามเสนเป็นสถานีต่อไปครับ เอาละขนาดนี้ไฟอาณัติสัญญาณก็ได้เป็นสีเขียวแล้วนะครับก็ได้เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะครับก็พร้อมที่จะให้ขบวนรถออกแล้วนะครับ เอาละครับขณะนี้ขบวนรถที่ 5183 ก็กำลังจะออกจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อแล้วนะครับ ขบวนนี้ไปเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีนะครับผม ขบวนที่ 946 นะครับต้นทางไปเที่ยวมาจากราชบุรีนะครับขณะนี้ก็กำลังจะกลับสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงแล้ว สำหรับรถที่ 5183 บ๊ายบายนะครับถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับผม เมื่อกี้ก็จอดรอให้ขบวน 262 พ้นตอนสถานีรถไฟสามเสนไปก่อนก็คือพ้นที่สถานีรถไฟสามเสนไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับผม ก็ขบวนนี้ก็ไปเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีครับก็ไปเที่ยวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ เอาละครับขณะนี้ขบวนรถเร็วที่ 107 ก็กำลังจะออกจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับ ขบวนรถเร็วที่ 107 มีต้นทางมาจากกรุงเทพอภิวัฒน์ไป ขบวนรถเร็วที่ 107 นะครับก็ รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางไปเด่นชัยนะครับ มองไม่เห็นตัวเลขของตัวหัวรถจักรเลย รถนี้เร่งเครื่องมาเลยครับ ขณะนี้ขบวนรถเร็วที่ 107 ก็ออกจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับทุกคนเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับทุกคน โอ้โหเสียง หัวรถจักรเร่งเครื่องแล้ว ก็ขบวนนี้ได้หัวรถจักรรุ่นอัลสตอมทำขบวนนะครับผม เอาละครับขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนาที่ 13 ก็ออกจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับต้นทางจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางไปอุบลราชธานีนะครับสำหรับขบวนรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนาที่ 13 บ๊ายบายนะครับถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับผม อัลสตอมหมายเลข 4111มาแล้วครับกับขบวนรถสินค้าครับขณะนี้ก็กำลังจะจอดเทียบในชานชาลาที่ 4 ของสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อครับ ก็คันนี้ก็จะเป็นขบวนนี้ก็จะเป็นรถสินค้านะครับขบวนรถสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ครับผม โอ้โห เสียงล้อกระทบรางครับตุ้ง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  อันนี้ก็จะเป็นรถสินค้าครับผมก็เป็นน่าจะเป็นขบวนรถสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ที่ 726 นะครับก็วิ่ง รับส่งสินค้าจากท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีปลายทางไปลาดกระบังนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ จะจอดเทียบในชานชาลาที่ 4 ก่อน เพื่อปลดหัวรถจักรเพื่อนำหัวรถจักรไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะวิ่งกี่ทุ่ม กับขบวนรถสินค้านี้ ตู้ยาวหน่อยไม่เชิงว่ายาว เอาละครับขณะนี้ขบวนรถเร็วที่ 133 ก็กำลังจะออกจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้ว ได้หัวรถจักรฮิตาชิทำขบวนนะครับฮิตาชิหมายเลข 4510 กับขบวนรถเร็วที่ 133 ต้นทางจากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางไปหนองคายนะครับ ขณะนี้กำลังจะออกจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่สถานีรถไฟดอนเมืองแห่งใหม่นะครับผม ออกตัวไปแล้ว กับขบวนรถเร็วที่ 133 นะครับ ค่อยๆชะลอตอนนี้ก็เหมือนจะชะลออยู่นะครับ ขบวนรถเร็วที่ 133 มีต้นทางนะครับ ขบวนรถเร็วที่ 133 รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางไปหนองคายนะครับ เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับบ๊ายบายนะครับ เดินทางอย่างปลอดภัยถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ ทุกคน ขณะนี้หัวรถจักรก็ได้เร่งเครื่องเร่งกำลังแล้ว บ๊ายบายนะครับ เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับทุกคน เร่งเครื่องเต็มที่สุดกำลัง อัลสตอมหมายเลข 4111 ขณะนี้ก็ได้ถอดปลด <laughs> ขณะนี้ก็ได้ทำการ ปลด ริ้วขบวนแล้ว รถดีเซลรางคันนำ1219กับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวที่ 912 ต้นทางจากสวนสนปฏิพัฒน์ปลายทางเข้าสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะครับขณะนี้ออกจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อแล้วบ๊ายบายนะครับ โอ้โหมีหัวจักรมาแจมด้วยนะครับ เอาละครับขณะนี้ก็ได้เปลี่ยนหัวแล้วนะครับเป็นหัวรถจักรอัลสตอมหมายเลข 4212 ทำขบวนแทนหัวรถจักรอัลสตอมหมายเลข 4111 นะครับ ขณะนี้ขบวนรถสินค้าที่ 726 กำลังจะออกจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อแล้วนะครับ มีการเปลี่ยนสับเปลี่ยนหัวรถจักรหน่อย <laughs> เปลี่ยนหัวรถจักรแทนเลย <laughs> ก็ขบวนรถสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ที่ 726 นะครับก็รับส่งสินค้าจากกาญจนบุรีนะครับปลายทางจะไป ICD ลาดกระบังนะครับจะไปส่งสินค้าที่ลาดกระบังนะครับ บ๊ายบายนะครับ เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ไปส่งสินค้าถึงที่หมาย นะครับที่หมาย แล้วก็ส่งสินค้าถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับผม กับขบวนที่ 726 บ๊ายบาย ออกตัวไปแล้ว